สวัสดีครับผมคุณผู้ชมวันนี้ พี่ก็จะมาหาเบ็ดออโรรานะครับ สิ่งที่ต้องใช้ก็คือทำให้สภาพอากาศเป็นสภาพของออโรรานะครับ แล้วเราก็เข้ามาที่น้ำวนนะครับผม แล้วเราก็เดินไปหาพ่อค้า พอสภาพอากาศเป็นแบบว่าออโรราแล้วอ่ะมันก็จะมีเบ็ดอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าสภาพอากาศไม่เป็นออโรรามันก็จะไม่มีนะครับ ซื้อได้ที่บ่อน้ำใต้ข้างใต้นะครับ ใต้ถ้ำอะครับผม 500,000 บาทนะครับ แล้วก็เบ็ดราคา 90,000 บาท แล้วกดซื้อไปเลย ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน โอ้ สวยจัดอะครับทุกคน ลองไปไว้ข้างหลังดิโอ้เบ็ดมันเป็นแบบแสงเหนือแบบออโรรา ไอเบ็ดนี้ได้ข่าวว่าทำให้แบบว่าขายปลาได้ 7.5% ด้วยนะครับผม เดี๋ยวพี่จะไปลองตกให้ได้ออโรรากันก่อนเลย ลองดูซิ ปึ๊บ ไป ตกดู มาหน่อย มาหน่อย ออโรรา ออโรรา อุ้ย มาแล้ว ติดเลยเปล่าตัวแรก ติดเลยไหม ติดเลยไหม ไม่ติด โอ้ได้กล่อง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาใหม่ เอาใหม่ ได้กล่องไม่เป็นไร เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวตกตัวนี้เสร็จ เดี๋ยวเราจะไปดูค่าสถานะมันกันนะครับ มาเขย่าเฮ้ย มาแล้วอีกตัวนึง ใช่ปลาไหม อุ้ยอุ้ย ตัวนี้วิ่งโหด ตัวนี้วิ่งโหด โอ้โห เบ็ดค่อนข้างจะตกยากนะครับทุกคน เบ็ดค่อนข้างจะตกยากนะครับ พี่ว่าต้องหาเป็น Resilience ว่ะ เนี่ยเบ็ดค่อนข้างตกยากเลยนะครับทุกคน ขนาดปลายังไม่ว่าโหดมากเลยนะ พี่ว่าค่อนข้างตกยากเชียวตรงนี้ ดูดิ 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 เบ็ดค่อนข้างจะแบบคุมไม่ดีนะครับ แค่9 โลเองนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูค่าสถานะเบ็ดกันหน่อย เบ็ดมันบอกว่าทำให้ 15% เป็นการออโรรา โอ้ สุดยอดเลย พี่ว่าเนี่ยการควบคุมมันไม่ค่อยดีเลยอะ control มัน 0.06 เองอะถ้าสู้กับเบ็ดมิด อ๋อควบคุมมันก็ดีอยู่นะ ดีกว่าเบ็ดไอ้พวกนี้นิดนึง แต่ว่ามันก็ยังตกยากอยู่ พี่ว่าต้องหาเป็น Resilience นะครับผมสำหรับพี่ เพราะว่าพี่ค่อนข้างจะไม่เก่งนะ อ่ะ เรามาตกกันจนกว่าจะได้ออโรราแล้วเราจะไปลองขายกันนะครับ ขอให้ได้ปลาแบบตัวเมื่อกี้นี่เธอ จะได้รู้ราคาเลย ว่ามันประมาณกี่เท่านะครับ ดูดิ โอ้ มาแล้วตัวที่3ฮึบ ฮึบ มา ฮึบ ฮึบ ตัวนี้ไม่ค่อยเก่งนะ ไม่ค่อยเร็วแบบเมื่อกี้เลย ติดอุ้ยปลาใหม่ Twilight Eel ปลาอะไรอ่ะ มันเป็นปลาอุ้ยมันมีหนวดข้างบนด้วยเมื่อกี้นี้เห็นปลาเด็กๆเฮ้ยไม่อยากจะเชื่อมีหนวดด้วย มาเขย่าต่อเขย่าต่อเขย่าต่อ รออะไรอ่ะ ลุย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 เอาหลุดหลุดหลุดโถ่เอ้ย จะได้ไหมนี่ครับผม ตกกี่ตัวครับถึงจะได้โอโรล่านะครับ มาครับกับเปอร์เซ็นต์ 15% ตัวนี้ขอให้ได้เลย เขย่าแล้วเขย่าอีก เอ้ามาแล้ว มาสู้กับมันหน่อย เฮ้ยมันออกแรงเลยเฮ้ยตัวนี้เร็วมากตัวนี้เร็วมากครับทุกคน โอ้ อุ้ย ตัวนี้เร็ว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 จริงเร็วจริงเร็วจริง เร็วจริงเร็วจริงไปขวาแล้วมาดิเอาดิอยู่นิ่งและเรียบร้อย ฮะ ได้ตัวเดิมเลยแต่ว่าไม่ติดออโรราเลยเหรอ โอ้ค่อนข้างจะติดยากนะครับ รู้สึกว่าเบ็ด mythic ค่อนข้างจะติดง่ายกว่านะครับเยอะเลยด้วย เพราะว่าอันนี้มันแค่ 15% เองอะทุกคน ตอนนี้เราก็ตกไปแล้ว3ตัวถ้า7ตัวเราไม่ได้แสดงว่าเราเกลือนะครับ มันต้องได้แล้วหรือเปล่า ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละ มาอุ้ยตัวนี้สบาย ตัวนี้สบายโอ้ยังไม่ได้อีก4ตัวแล้วนะครับทุกคน4ตัวคือยังไม่ติดเลยนะสถานะใหม่นะครับ ค่อนข้างจะติดยากนะ จากที่เห็นแล้วอะ รู้สึกว่าเบ็ดทาเดนจะติดง่ายกว่านะครับแต่น่าจะคุ้มนะเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าต้อง7ครับอุ้ยแล้วสีทองอุ้ย 70% แล้วตกได้ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันไม่ไปไหนเลยเอาดิเบ็ดใหม่เจอกับอะไรไม่รู้ระดับ legend เบ็ดใหม่วัดกับระดับ legend แต่ทำไม legend มันวิ่งไม่ค่อยเก่งเลยแต่ขึ้นยากมากทุกคนขึ้นยากมากขึ้นยากมาก เอาดิเฮ้ยมันนิ่งมันนิ่งมันนิ่งแต่เรานิ่งกว่า เฮ้ย เอาดิตัวอะไรอะ 70% ด้วยงานนี้แต่มันทำไมเบาๆจังวะ มา แต่ก็ดีอะ 70% อะขอติดออโรราเลยทีเดียวขอติดออโรราเลยอุ้ยแล้วติดออโรรา rubber ducky โอ้ทุกคนเป็ดลุงออโรราอยู่ไหนหาก่อนเลย อู้ อุ้ยเปลี่ยนภาษาแป๊บ อ๋อ โอ้นี่ นะครับออโรรา ducky ออโรราจะเป็นสีชมพูแบบนี้เหรอเนี่ย โอ้แล้วเป็นเป็ดด้วยอ๋อเป็ดตกจากตรงนี้นะครับคุณผู้ชมใครที่ไม่รู้นะอ่ะเดี๋ยวเรามีเป็ดไหม เดี๋ยวพี่ลองหาดูก่อนนะครับว่าพี่มีเป็ดไหมครับ พี่มีเป็ดอยู่พอดีเลยนี่เอาละ ถ้างั้นเราลองไปขายกันเลยนะครับ เราต้องใช้อันนี้เพื่อ warp กลับไปที่ของเรานะครับผม เอาละ warp แล้วกลับไปถ้ำใต้น้ำเหมือนเดิม แล้วตอนนี้ พี่ก็จะมาขายดูกับพ่อค้าคนนี้นะครับ เอาละพ่อค้าคนนี้อ่ะเราลองขายธรรมดาก่อนแบบว่าห่างกัน10กิโลเลยนะ ห่างกัน10กิโลเลยนะ ตัวนี้ได้เท่าไหร่ ตัวนี้ได้ 1,400เลยนะถ้าตัวนี้ได้ประมาณมันจริงมันต้อง140ใช่ไหม140แต่ว่าติดออโรรามันก็ต้องเป็นประมาณ โอ้เกือบพันนะถ้าสมมติถึงพันแสดงว่าได้ประมาณ 7% จริงๆนะครับแต่ถ้าได้ประมาณ 600 700อ่ะแสดงว่ามันยังไม่ค่อยดีนะ โอ้ได้800ถือว่าดีนะ800เลยอ่ะ เพราะว่าเมื่อกี้140คูณ800โอ้โห คุ้มนะทุกคนเป็นไงบ้างครับสำหรับเบ็ดใหม่ใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมนะถ้าอยากเห็นอะไรรีวิวอะไรอีกก็มาบอกได้นะครับผม ขอบคุณมากครับ